ในตอนพลบค่ำปรมาจารย์เซียนเตาบอกโกคูกับคุริลินว่าตอนแรกเราจะเริ่มต้นการฝึกที่แท้จริงในช่วงเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น แต่เปลี่ยนใจละเขาตัดสินใจที่จะเริ่มทันที จากนั้นผู้เฒ่าเต่าก็วาดตัวอักษรคันจิว่าเต่าบนก้อนหินธรรมดา จากนั้นก็ขว้างมันลงไปในป่าด้านล่าง นี่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของเด็กผู้ชาย ให้ไปเก็บก้อนหินก้อนที่ว่ามาซะ ผู้แพ้จะไม่ได้กินข้าวเย็น มีเวลา สามสิบ นาที ถ้ายังหาไม่เจอก็อดข้าวเย็นเช่นกัน โกคูกระโดดลงจากหน้าผาทันที เขาร่อนลงอย่างปลอดภัยโดยคว้ากิ่งไม้ไว้ ขณะที่โกคูค้นหาก้อนหินในป่า คุริลินก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมโดยนำก้อนหินธรรมดาแล้วไปยืมปากกาเมจิจากชาวบ้านมาวาดตัวอักษรคันจิเอง เขานำมันกลับไปให้ผู้เฒ่าเต่าผู้ซึ่งขว้างมันไปที่หัวของคนโกหกทันที คุริลินต้องหาก้อนหินที่ถูกต้องมา คุริลินค้นหาก้อนหินอย่างลนลาน แมวป่าตัวหนึ่งก็จู่โจมเขา เขาเอาชนะมันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หลีกเลี่ยงไตรเซราทอปได้อย่างหวุดหวิด ในไม่ช้าเขาก็ได้ยินเสียงโกคูที่ว่าเจอก้อนหินแล้ว คุริลินหลอกเด็กไร้เดียงสาให้ส่งหินมาตรวจดูว่าใช่ของจริงไหม จากนั้นเขาก็วิ่งหนีไป โกคูวิ่งไล่ตามทำให้ทั้งสองมีการต่อสู้กันสั้นๆ คุริลินแพ้จึงขว้างก้อนหินปลอมออกไปล่อโกคูให้วิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามทำให้เขาสามารถนำหินก้อนนั้นไปให้กับผู้เฒ่าเต่าได้สำเร็จ ในเมื่ออาหารเย็นโกคูถูกบังคับให้ดูอีกสามคนรับประทานอาหาร แต่สุดท้ายพวกเขากลับมีอาการอาหารเป็นพิษ เนื่องจากรันจินำปลาปักกระเป้ามาทำอาหารเย็น แล้วตอนนี้ก็จบลง สิ่งที่แตกต่างจากอนิเมะก็คือคุริลินนำหินปลอมเข้าไปให้ผู้เฒ่าเต่าในบ้านเต่าไม่ใช่ข้างนอกอย่างในมังงะ